สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปราง กัญญ์ณรัณวิวาห์ล่มก่อนแต่ง 10 ปีไปไม่รอดทำเอาแฟนคลับที่ทั้งลุ้นทั้งเชียร์ต่างก็รู้สึกเศร้าและเสียดายไปตามๆกันสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักซุปตาปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกลและโต้งพิทวัส พฤกษกิจหรือโต้งทูพีที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองเพิ่งจะมีโมเมนต์พิเศษซึ่งก็คือการคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกของมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาแถมยังมีเพื่อนพ้องคนสนิทร่วมเป็นสักขีพยานแต่เวลาผ่านไปได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นก็มีข่าวเลิกรากันของทั้งคู่ออกมาท่ามกลางความตกใจของแฟนๆเมื่อฝ่ายหญิงไม่สวมแหวนมั่นมาสักพักรวมไปถึงไม่มีภาพคู่เคลื่อนไหวแต่อย่างใดทำเอาแฟนคลับคิดว่าหรือจะเป็นคู่นี้ที่ส่อแววเลิกกันจนต่อมาได้มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ออกมายืนยันแล้วว่าความรัก10 ปีของทั้งคู่ได้จบลงแล้วเหมือนกับหนังสือเล่มเก่าที่จบลงแบบเดิมโดยทางด้านนางเอกสาวก็ได้ถอดแหวนเพชรเม็ดโตออกโดยไม่สวมใส่อีกฝั่งเลดี้ปรางก็ต้องยอมรับว่านี่คือการจบความรักที่เสียใจของทั้งคู่ไม่ได้มีใครบอกเลิกใครและไม่ได้มีใครทำร้ายใครแต่ต่างฝ่ายต่างจับมือตกลงในการที่จะหันหลังและเริ่มต้นชีวิตใหม่ของแต่ละคนโดยที่ไม่มีอะไรค้างคาและบาดหมางใจกันถ้าจะให้พูดภาษาชาวบ้านก็คือจบด้วยดีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ